ค่ะ เลิศพูดได้ไหม
ยายไม่น่าเอาซี่โครงมาเลยมันไม่อร่อย
ฉันดีเกินไป
พี่ชอบกินเนื้อมันมากกว่า
ไม่รู้เหตุผล ไป
ที่ยายชอบแทะ
อะจุยจุยจุย
ซี่โครงมั้ง เออเริ่มหายคันแล้วไอ้ตัวนั้นมันสงบแล้ว มันกัดจนมันอิ่มแล้วมั้ง มันเหมือนตัวลิ้นตัวเล็กๆอ่ะ เข้าไปในเสื้อแล้วมันกัด
ยา ย่างกระดูกไปด้วยเหรอแม่ง
อืม
ย่าเอากระดูกมาเผา
เห่าอีกแล้ว จับหมาแดกแม่งเลยดิปิ้งหมาไม่กินดีกว่า
อะไรอีโน อะไร
เห่าไม่ได้เลยเออเออ
อะไรคะ อะไร
เออคุยกันรู้เรื่อง
<laughs>
ไม่เคยไลฟ์ใน YouTube เลยเคยแต่ไลฟ์ใน TikTok กับ
จริงเหรอ
IG
น้องตากินข้าวเลยนี่มาแค่กระดูกที่มันอร่อยไหมเนี่ย
อืม ของป้าแก้วไม่มี
เออไป กินข้าวเลยลูก
ไอจี TikTok แต่ก็ไม่ได้ทำ
มากินข้าวเดี๋ยวพี่รถ
ปะ
รัก YouTube มากกว่า
ปะ
ยายทำอะไรกินบ้างเนี่ย
ไม่รู้ไม่ทำ
เมื่อก่อนหนูก็รัก YouTube นะแต่
ไม่ทำน่ะกินหมูเล่นนี่แหละ ก็ใครอยากกินอะไรก็ทำเพิ่ม
แปะลิงก์ YouTube
เขาไม่กินข้าวกันนะคะเย็นน่ะ กินข้าวแล้วน้ำหนัก
หนูไม่กินเย็นหนูกินมืด
ขึ้น
หนูไม่กินตอนเช้าหนูกินตอนกลางวัน
จริงเหรอ ก็หนูตื่นไม่ทันใช่ป่ะ
ไม่ใช่หนูตื่นทันแต่หนูขี้เกียจกิน
ไปปากกาไปปากกาเลยปั๊บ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 เลย
อุ้ยรสชาติไม่เกลียด
ป้าคอยคอยมากลับหน่อยค่ะ
ดูซิอันไหนไม่ก็ลองดูก่อนว่ามันไม่นี่
ไม่ไหม้ไม่ไหม้
เขาไม่ไหม้นะ
โอ้
โอ้
คะ
โห
โห
นั่นไง
เอาพัดเลย
มันแป๊บเดียวนะเราเผลอเราก็คิดว่ามันมีขี้เถ้าเห็นไหมล่ะ มัวแต่เมาส์กัน ไม่มีอันไหนที่สวยสักอันเลย สรุป
มีคอไอ้นี่กระดูกก็ได้หาได้อยู่
กระดูกมันไอ้นี่มันนาน ปะ ไปแม่ทุกคน
อากาศก็ไม่หนาวด้วย
เห็นดูโดนแล้วร้อนใจ
พอดูขี้เถ้ามันขึ้นหน้าจอไลน์หมดเลย ที่บ้านมีอะไรทานกันคะ
โอ้
มาทานหมูย่างกันนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
ไม่ไหม้
คือคนถือกล้องก็มัวแต่ ถือกล้องนะคะพอดีขาตั้งกล้องลืม ก็เลยไม่เลยกว่า
เอาขาตันเอาไว้ตรง
มืออาชีพจะมาช่วย
นี่ไง ขาตันก็
มันมองไม่เห็นลูกตรงนั้นอ่ะมันเอียงไง
อุ้ย
เราต้องเอาขึ้นข้างบนอย่างนี้
ขาตันก็ไม่มี ดูชุดดีชุดสวยมาก
ใช่
นานๆทีมาบ้านนี้ก็
ใครหนูเหรอ
บ้านนี้
ป้า
อ๋อโอเค
บ้านปู่กอบบ้าน
ถูกต้อง
21 คนแล้ว ไม่มีใจเลยสักใจหนึ่ง
ฝากข้อจงเข้าใจให้ด้วยนะคะ เมื่อกี้ตั้ง36คนเนี่ย เป็นบุญมากๆเลยไม่เคยมีคนดูเยอะขนาดนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจค่ะ อากาศไม่หนาวนะคะ ไม่หนาวไม่ร้อนค่ะที่สุพรรณ อันนี้อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี อันนี้ประมาณกี่องศาฮะ
20 23 24ร้อน ไม่หนาว
ไม่หนาวเลยค่ะ อากาศสบาย แต่ก็สบายตัวไม่เหนียวอะเนาะ นี้เราก็ ย่างหมูอยู่หน้าบ้านนะคะ ใต้ต้นละมุดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มี ตรงเนี้ย บนหัวเราจะเป็นต้นละมุดโบราณ ต้นละมุดโบราณต้นนี้เป็นร้อยปีแล้ว เหลือต้นเดียว ย่าเขาก็ปลูกมาปลูกศาลาไว้นั่งเล่นตอนกลางวัน ใต้ต้นละมุด นี่ก็ย่างหน้าบ้านกันอย่างนี้เลยสบาย สบายสบายแบบ ชิวๆ นี่ค่ะ วันหยุดอะไรเราถึงจะได้มาบ้านสวนนะ นานๆมาครั้งหนึ่ง ที่จริงโครงการจะไป101ใน ปีนี้ แต่ บอกแล้วอย่าวางแผนไว้ก่อน ถ้าเราวางแผนอะไรไว้เราจะไม่ได้ไป
ไม่กันเกียมเลยนะคะ
อร่อยไหมล่ะ น้ำจิ้มเนี่ย น้ำจิ้มไม่เอาไป น้ำจิ้มแจ่วอะ